สวัสดีครับ PC.แร้นซ์อุดรธานีครับ มื้อนี้ก็ไปงานยาวแหน่ครับ ก็ประมาณ 300 กว่าโลครับ ขาเดียวเกือบ 400 พู้นล่ะครับ ไปอำเภอปราสาทครับ ลงสาขาปราสาทแล้วก็ไปลงให้ลูกค้านำครับ เป็นโกดัง โกดังลูกค้าก็ยังบ่เคยไปครับ ก็ต้องให้บิ๊กซีอะพาไปครับ ตอนนี้กำลังออกจากคลังครับ ตอนนี้ก็ฝนรินครับ ออกมาได้จักหน่อยแล้วครับผม เดินทางครับผม ครับ ตอนนี้ก็มาถึงสาขาปราสาทแล้วครับ นี่กำลังลงสินค้ากำลังถ่ายสินค้าครับ เพราะว่าสินค้ามันซ้อนกันอยู่ครับ เพราะว่าต้องเอาไปลงลูกค้าเป็นแลคตาซอยครับ ขนมมันเทิร์นไว้กันครับ ต้องมารื้อของลงครับ งานลำบากเลยครับแบบนี้ มาสองคันครับ คันนี้ก็ไปส่งลูกค้า อันนี้ไปส่งลูกค้าศีขรภูมิครับ ตู้นี้
เข้าไปลึกนี่มันยังบ่เปิดซ้ำบัด
อันนี้ก็มาส่งร้านค้าครับ ส่งของลูกค้า อันนี้ทุ่งนาครับ โกดังเขาอยู่กลางทุ่งนาเลย เบิ่งข้าวเขียวๆ งามๆ ครับ ข้าวงามอยู่ น้ำบ่ท่วมครับแถวนี้ มันเป็นนาโคก กำลังออกเลยครับข้าว เนี่ยครับ โกดังอยู่ข้างหน้าครับ จากไฟแดงปราสาทก็ประมาณ 2 กิโล 2 กิโลกว่าๆ นี่ครับ หา 3 โลนี่แหละ 13 พาเลทครับ หม่องลูกค้าได้มาส่งไอ้โกดังเขา รอเขาเปิดประตูอยู่ ก่อนนะครับ โกดังเขา โกดังกำลังลงของ เป็นฮกๆ อยู่ดอกครับ โกดังก็ได้ เก่าๆ ม้วนนะ ม้วนซ้ายหรือม้วนขวาก็ม้วน
ไอ้เจ้าหัวช่วยพวกนี้เราถอยแทงซ้ายครับ
เออ แล้วม้วนออกมา
เดี๋ยวพี่
ครับ นี่ก็หม่องลงสินค้าแล้วครับ นี่โกดังลูกค้าครับ เป็นทุ่งนาครับ โกดังอยู่กลางทุ่งนาเลย ห่างจากแยกปราสาท เป็น ครับการลงของ ส่งลูกค้าครับ บางหม่องก็ยากบางหม่องก็ง่ายครับ ครับตอนนี้ก็ลงสินค้าเรียบร้อยครับ กินข้าวมาเรียบร้อยแล้ว ข้าวเหนียวก็ตำบักถั่วแล้วก็ไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ อันนี้ก็แยกอำเภอปราสาทครับ เลี้ยวซ้ายไปก็เป็นเส้นหลักเส้น24ครับ เดี๋ยวจะไปหากินกาแฟที่ปั๊มปตท.นะครับปตท.อยู่ข้างหน้าครับประมาณ200 เมตรนะ ผู้ใดมาอีก <laughs> ตอนนี้ก็ออกจากปั๊มมาฮอดแยกปักธงชัยครับ เจอรถเกิดอุบัติเหตุครับ ลงเกาะกลางถนนครับ อันที่เป็นลับนะครับ อันนี้มาฮอด ปั๊มน้ำมันบริษัทแล้วครับ ฝนตกตลอดทางเลยครับ ตกมาแต่สระบุรีมานี่ ไปเมื่อคืนนี่ไป ปราสาทก็ตกครับทั้งไปทั้งกลับเลย ตกแห้งเลย สงสัยพายุเข้าครับ ใกล้จบงานแล้วครับไปนี่ก็ไปลงพะเลทแล้วก็ตัดตู้จบงานแล้วครับ ฝนกำลังตกแห้งครับ ครับตอนนี้ก็เอารถส่งเรียบร้อยแล้วครับกำลังกลับบ้านครับ ฝนตกครับพอตะเช้าตกเดี๋ยวนี้ ไปหาซื้อแนวกินกันครับจากตลาดเขาสิเปิดบุบุญ ฝนตกบักแห้งเลยครับว่างั้น ย่านตลาดหนีก่อนครับ แต่ตลาดหนีก่อนก็ หุงข้าวกินเองครับผม หุงข้าวกินทอดไข่กินแหละครับบ่มีแนวกิน ซื้อไข่เตรียมสำรองไว้กับมาม่าปลากระป๋องนี่แหละครับ นี่ก็แวะไปเบิ่งก่อนครับ หามันมี เนาะ นี่ก็ได้กับข้าวแล้วครับ มีอัน ป่นครับ ป่นปลาทูเหรอครับ ป่นปลาทูแล้วก็ไอ้ลวกผักครับ แม่ค้ามาเจ้าเดียวครับ กับข้าวไอ้ลวกผักอิหยังต่างๆมันบ่มีให้เลือกครับ เขาเจ้าหนีฝนหมด ได้ส่ำนี้ก็เอาครับ ได้ป่นแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ลวกผักครับ กินส่ำนี้ล่ะ ดีก็บ่ได้ครับเพราะว่ามันฝนตก ไปตลาดหม้องใดก็คือสิคือกันล่ะครับ ดีก็กินต้มมาม่าครับ กลับแล้วครับบัดนี้ ตลาดนี่ก็แม่นตลาดน้อยก็วุ่นวายคือเก่าครับ เพราะว่าเขาเจ้าก็มาหาแนวกินนะมันยากฝนตกก็มีน้อยๆก็ชิงกันนะ <coughs> เซาตกแล้วครับฝนฟ้าแจ้งแล้วบ่หั้นตกบักแรงเลยตกคราวเดียว ประมาณจัก20นาทีแล้วครับ มันมืดนะครับข้างนอกเนี่ยแต่ว่าเบิ่งในกล้องมันเหมือนมันแจ้งอยู่ครับ แจ้งนำไฟหน้ารถนะ แต่ว่าข้างนอกนี่มืดแล้วครับ แล่นเลาะคลองครับบ่ได้แล่นถนนใหญ่ ถนนใหญ่มันรถหลาย แล่นทางเลาะคลองเอา แล่นยากครับลูกระนาดมันหลาย เทิงสะพานข้ามคลองนี่ รถใหญ่ก็แล่นเลาะคลองคือกันครับ บ่ไปถนนใหญ่มันก็มาแล่นเลาะคลองเลยติดรถใหญ่นี่ครับ ตอนนี้ก็มาขึ้นถนนเส้นโรจนะแล้วครับเลี้ยวมาละ เลี้ยวซ้ายมาแล้วครับ ฝนบ่ตกครับแถวเนี้ย แถวห้องพักนี่บ่มีฝนเลย แต่ว่าแถวข้างนี่บักแฮงเลยครับ เปียกเลยอันนี้บ่มีฝนเลยครับแห้ง ก็ดีอยู่ครับ รถพอตะล้างมาใหม่ๆครับล้างเมื่อวานนี่มันเจอฝน เมื่อคืนนี่ก็ตกครับอยู่ห้องพักนี่ ตอนเช้านี่ก็ตก แต่ว่าตกบ่แรงปานใดครับ ฮอดห้องแล้วครับ ขับรถมากะแป๊บเดียวครับ บ่โดน ห้องพักอยู่นี่บ่มีรีโมทครับบ่คือไอ้ห้องพักเก่าครับ จะต้องลงไปเปิดเองครับ หม้องเก่านี่ใช้รีโมทเอาครับแล้วก็ ใช้โทรศัพท์เปิดเอา อยู่หม้องนี้เป็นไอ้หม้องจอดรถนี่ที่ไผที่มันครับ บ่จอดมั่วคือหม้องเก่าครับ อันนี้ จอดที่ไผที่มันจอดหม้องใดก็จอดหม้องหั้นครับหม้องเก่า ก็ดีครับ ก็ถือว่าดีอีกแบบนึงครับเป็นหยังมาก็รู้จักเลยว่ารถผู้ใดเบียดนั่น ก็มาฮอดห้องแล้วครับผม ก็สิได้ขอตัวไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามา ชมให้กำลังใจครับ มากับมามืดครับจะได้ไปหาอาบน้ำ ไปหากินข้าวพักผ่อนครับที่ได้มื้ออื่นนี่ครับคิดว่าจะได้งานสั้นอยู่ดอก เพราะว่าไปมางานยาวแล้วอ่ะ ก็จังถ่าเบิ่งเพิ่นมาเอิ้นล่ะครับว่าสิได้โทรมาบอกว่าสิได้ไปงานหม้องใดครับ ขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ